มีไม่กี่คันในเมืองไทยเท่านั้นนะครับ ที่สุดของ M นะครับ BMW S1000RR M Package Edition นะครับ รถปี 2020 วิ่งเพียง 7,000 กิโล รถใหม่ล้านกว่าบาท ของแต่ง M แน่นๆ เรามาชม มาครับ เรื่องของแต่งเลย กันลมหน้ากลางหลังนะครับของ Evotech Performance กาดหม้อน้ำด้านใน Evotech Performance นะครับ คาร์บอนด้านล่างเต็มๆ M Package นะครับตกมาด้านบน ชิลคาร์บอนนะครับ Magic Lansing นะครับอุดกระจกครบคันเลย การเบรกการคัดนะครับ M Package นะครับ นี่ครอบเครื่อง GB Lansing นะครับดูกันล้มเนียนๆ Evotech Performance นะครับ ท่อ Full Akrapovic คาร์บอนนะครับ กันล้มหลังอย่างที่แจ้งนะครับ Evotech Performance ปูนหลังก็ Evotech นะครับ ล้อ Marchesini M Package นะครับยางหนึบๆ แน่นๆ ผมมาด้านบน ท้ายหลังไฟเลี้ยวในตัวนะครับ CNC Lansing ครอบท้าย M มีมาให้เรียบร้อยแล้วข้อครอบท้ายรถมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ เนียนๆกันไปนะครับสำหรับรถ 7,000 กิโลนะครับ ครอบเครื่องฝั่งนี้ สวยกริบคาร์บอนเนียนๆทุกจุดมาดูเลขไมล์กันหน่อย สีแดงนะครับ Lansing Red สวยงามมากถังไร้ริ้วรอย สวยกริบทุกจุด 7,095 กิโลมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เราเปิดไว้ 679,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดงล้านกว่าบาทเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ วันนี้ ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ